อินฟอร์มา มาร์เก็ต ประเทศไทยนะคะ เขาเตรียมจัดงาน Vitafoods Asia สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งงานนี้เป็นการแสดงสินค้าเทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมส่วนผสมสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็จะเป็นการเชื่อมต่อธุรกิจกับผู้ประกอบการ รวมทั้งเจาะตลาดของคนรักสุขภาพทั้งหลาย ดังนั้นใครที่คิดจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือเพื่อสุขภาพแล้วต้องไปงานนี้เลยค่ะ
อินฟอร์มา มาร์เก็ตส์ ประเทศไทยระดมทัพธุรกิจ โชว์สุดยอดนวัตกรรมเสริมอาหารและสารสกัด เตรียมจัด Vitafoods Asia สองพันยี่สิบสาม งานแสดงสินค้าเทคโนโลยี และนวัตกรรมส่วนผสมสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพอันดับหนึ่งในภูมิภาคเอเชีย ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ค่ะ
งาน Vitafoods Asia จะเป็นงานเกี่ยวกับทางด้านผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ครบวงจรมาในงานเนี่ยนอกจากมาช็อป ingredient ได้แล้วเนี่ยสามารถที่จะมาดูแบรนด์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่พร้อมจำหน่ายมาเอาไปทำแบรนด์ได้นะคะ แล้วก็ภายในงานนอกจากเป็นส่วนของ Exhibition แสดงสินค้าแล้วเนี่ยจะมีการจัดสัมมนามากกว่า สี่สิบ รายการ แล้วก็ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยจะทำเทรนด์นวัตกรรมเทคโนโลยีจากต่างประเทศมาร่วมงานค่ะ ในการร่วมการจัดงานครั้งนี้ค่ะจะมีงานคู่กันซึ่งเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งจัดชั้นบนชั้นล่างนะคะ คืองาน Food Ingredients Asia มางานเดียว Combo Set ค่ะ สอง งาน เปิดระหว่าง สิบ นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกา ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายน ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ